อัดแล้วขออัดแล้วเหรอ สวัสดีครับวันนี้กูช่อง Agong เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Forza Horizon 5 นะครับแล้ว ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้นะครับกดแบบกระทืบกระทืบกระทืบบอกให้กระทืบไงกระทืบกดเยอะๆนะครับกดได้ถึง1 มา sub เร็วๆเลยนะครับ กดบอกให้กระทืบอย่างเดียวเลยเข้าใจเปล่า วันนี้นะครับมีคนเขา request มานะครับว่าเขาอยากได้ NSX นะครับ แต่ผมจะเล่าก่อนนะครับคือ NSX เนี่ยมันจะมี2รุ่นนะครับก็เป็นตัว NA1 กับ NA2 นะฮะไอคันนี้ก็เป็น NA1 นะอันนี้เป็น NA2 ผมก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ จะรีวิวเจ้า NA2 ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะแต่งนะครับเครื่องเดิมเป็น AN NA นะครับก็คือจะไม่มีเทอร์โบนะเดี๋ยวผมจะแต่งเลยแล้วกันนะไมค้าไป คือเดี๋ยวผมจะเล่าด้วยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง คือเนี่ยมันเริ่มจากคือทั้งสองคันเนี่ยนะครับมันมีอยู่ที่140คันอยู่บนโลกนะครับรวมทั้งสองคันนะ อยู่รวมทั้งสองคันเลยอ่ะพูดได้เลย คืออันนี้ NA2 นี่จะหายากกว่า NA1 นะครับ พูดได้เลย โคตรยากอ่ะผมพูดได้เลย60ล้านก็เอาไม่อยู่เลยไป เราไปแต่งกันเลย คือเขาแต่งมาเฉพาะการวิ่งบนแท็กนะ มันคล้ายๆกับพวก Ferrari 348 TB นะครับเดี๋ยวเราจะแต่งให้ดูเลยนะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เราแต่งให้ดูกันเลย ผมให้ดูภายในก่อนว่ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นแท็กครับ แต่เจ้า NA1 นะครับในเกมมันจะเปิด หน้าเปิดหลังไม่ได้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเกมเขาทำมาไม่ดีนะครับก็คือเขาทำมาแบบไม่หมดอ่ะ แต่ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับคือมันเปิดไม่ได้จริงๆนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เฮ้ย เข้าไปนั่งได้ปะเนี่ย สงสัยจะเป็นรถห่วงห้ามครับก็เลยเปิดยากนิดนึงนะครับก็คงไม่ได้อันนี้ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ NA1 swap เครื่องเราจะไม่ swap เลยนะครับเครื่องเดิมเป็น NA นะครับสังเกตดีๆว่าเขาจะไม่มีเทอร์โบมาให้เห็นไหมครับ แล้วผมจะเอาขับ2นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำ NA2 ให้นะครับถ้าเกิดอยากให้มีคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเถอะนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดให้หน่อยนะครับกระทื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 บไปเลยนะครับกระทืบไปเยอะๆหน่อยนะครับฝากกดให้ผมหน่อยนะครับ กดได้ถึงเดือนมาซับเร็วๆนะครับไป นี่ผมก็จะจัดเต็มทุกอย่างนะครับ คือรถเริ่มก็เสียประมาณเนี้ยเนาะ ล้อไม่เปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนสักอย่างยกเว้นเบรก เบรกเบรกเบรกเดิมด้วยเอาดิ รถแพงมันก็ต้องเบรกเดิม โช้คเขาต้องโช้คเดิมด้วยนะ ผมจะจัดทุกอย่างเดิมหมดโลบง roll bar ไม่ใส่ แล้วทั้งสองคันนะครับคันแรกนะครับผมก็จะแต่งให้เสมือนจริงมากที่สุดคันแรกนี่เป็น มีความแตกต่างก็คือ NA1 เนี่ยจะไม่มี body kit ที่ลดน้ำหนักนะครับ NA2 จะมีนะ ก็คือจะต่างกันนิดนึงนะมันตัว body เขาจะถอนน้ำหนักอะไรที่ไม่จำเป็นเขาก็จะยัด พวกคาร์บอน Kevlar เข้าไปนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมก็จะแต่งให้ดูด้วยนะล้อไม่เปลี่ยนยางไม่เปลี่ยน ขอบเท่าเดิมพูดได้เลย ไม่ใส่ ไม่ใส่140คันในโลกโอ้โหไม่แต่งอะไรเลยสักอย่างนะ โคตรยากอะ คือมันฟัดกันได้เลยกับ Ferrari นะครับ นี่เป็น NSX-R นะครับเป็นตัว NA1 นะครับส่วน NA2 เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับไป ไป อันนี้มันน้ำหนักอยู่ที่ 1,530 กิโลกรัมนะครับก็จะเพิ่มมา300โลนะ ให้ฟังเสียงก่อนเครื่องเดิมเลยนะ ค่อนข้างคือเขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่อง มันฟัดกับเจ้า Ferrari ได้เลยนะเป็น Ferrari TB480 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ Ferrari เก่าๆหน่อยนะครับ คือมันยุครถยุคกระสุนนะเนาะก็น่าจะฟัดกันได้เลยแหละครับ นี่ F40 ป่ะ มันฟัดกับเจ้านี่สบายเลยครับ F40 Competitive One นะครับก็ คือมันจะไม่เนี่ยครับ มันฟัดกันได้เลยนะครับระหว่างสองคันนี้เพราะว่ามันเป็นขับหลังเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ มันลดน้ำหนักเบาเหมือนกันคือแบบว่ารถถูกก็แรงได้อะสมัยนั้นถูกนะครับแต่ตอนนี้60ล้านก็เอามาอยู่เลยครับตอนนี้โอ้โหโคตรแพง140คันในโลกก็รู้สึกว่า ไอคันที่มีน้อยเนี่ยจะเป็น NA2 นะครับ NA2 จะหายากกว่า NA1 นะ NA1 จะมี140คันนะส่วน NA2 นี่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีไม่ถึง100คันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยเพราะเสียงคล้ายๆ EK9 เลยนะครับแต่ว่า EK9 ดังกว่านั่นแหลมกว่า ไป รถสมัยนั้นถือว่าแรงเลยนะครับรถที่ไอเหยียบที่ถึง300นี่ถือว่าแรงมากๆเลยนะ ไม่จูนด้วยเอาดิไม่จูนด้วย ถ้าเกิดจูนสมัยนั้นเขายังไม่เก่งกันเนาะเดี๋ยวนี้มันก็พูดปาดก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูถ้าเกิด300นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับสมัยรถสมัยนั้นเลยนะ โห คือทั้งสองคันเนี่ย60ล้านบวกบวก up up ไปเลยนะครับ NA2 น่าจะเป็น100ล้านแล้วครับเดี๋ยวนี้ ประมูลจบกันไปนะครับแต่อันนี้น่าจะ60ล้านบวกบวกครับ ผมจะทำคลิปแยกนะครับ ไป เดี๋ยวผมได้ซื้อมาเลยแหละเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับไปใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกระทืบกระทืบมันเข้าไปเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ โหมันเลยเดี๋ยวเราต้องไปซัดกันบนทางด่วนแล้วแหละ เดี๋ยวเราบักไปทางด่วนก่อนนะ ถ้าเกิดนี่ top speed 300นี่ผมชอบเลยนะคือมันเป็นรถที่เก่าแต่เก่าอยู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แพงอยู่ด้วยนะ โคตรแพงอ่ะผมพูดได้เลยอ่ะ น้ำหนักที่ 1,530 กิโลนะครับ ไป คืออันเนี้ยมันลดน้ำหนักมาด้วยนะครับเหลือ 1,530 กิโล แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวถังนะครับมีความพิเศษก็คือจะเป็นอลูมิเนียมทั้งคันนะครับ คือรถสมัยนี้เขาก็ไม่ทำอลูมิเนียมมันเขาก็ทำโครงเหล็กกล้าเลยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านะครับแต่อันนี้เขา
In 400 meters,
เน้นความเบานะครับคือนี่คือไปวิ่งกับเฟอร์รารี่กับสบายอะครับ
turn right. Turn right.
ไป แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็อย่างเช่น NSX เนี่ยคือมันยิ่งเก่ามันยิ่งแพงนะครับแล้วมันมี140คันในโลกนะครับในโลกเลยนะ
At the roundabout,
คือแบบโคตรน้อยอ่ะ
take the second exit.
น้อยมากๆอ่ะแล้วส่วนใหญ่ไปอยู่กับมือฝรั่งซะเยอะนะครับคนไทยนี่รู้สึกว่าจะมีประมาณแค่2คันคันเดียวด้วยซ้ำนะครับ NA1 NA2 เนี่ยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูอย่างเช่น R35 นะครับซื้อสมัยก่อนปี 2012 อะไรอย่างงี้นะครับปี 2012 10 ล้านเดี๋ยวนี้ปี 2017 ไอตอนที่มันมารุ่นใหม่เนาะ 2017 ก็อันนี้ก็เหลือ 5-6 ล้านแล้วเห็นไหมแต่นี่มันต้องอยู่ที่รวยด้วยนะแล้วก็ชอบใจชอบด้วยนะผมว่า เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าใหม่นะครับอันนี้เป็นตัว NA1 นะส่วน NA2 เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำรถอย่างนี้นะครับอย่างเช่นมีคนมาคอมเมนต์ผมก็จะทำให้นะครับจะเป็นตัวแยกนะครับเป็น NSX
You have arrived at your destination.
R NA1 เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะจากกันเราต้องไปซัดกันบนทางด่วนกันก่อน ไป ดิฟดิฟ ไปด้านล่างด้านล่างเข้าไป
Turn around when it is safe to do so.
คือ ตอนนี้รถก็ผ่านประมาณ20กว่าปี20มันสอบปี2012เอ้ยปี1992นะก็ผ่านมาประมาณ20กว่าปีแล้วนะ
You have arrived at your destination.
เกือบจะ 30แล้วอ่ะมันไม่แพงก็ไม่รู้จะไงนะ ก็เหมือน AE 86อะครับรถปี86เลยนะ1986ก็โคตรแพง เดี๋ยวนี้ก็พอๆกับ NXX เลยมั้งแต่ว่าน่าจะถูกกว่านะครับรถมันเยอะกว่าเขาผลิตเหมือนสายการผลิตแบบว่าเยอะกว่าคือเป็นหมื่นคันเป็นแสนคันอะไรเงี้ยนะครับ ถึง300นี่ผมพูดเลยว่าเก่งเพราะมันตันเกียร์6แล้วนะผมกดแล้วนะไม่ขึ้นแล้ว320ไม่จูนอะไรด้วยนะ เอาละครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับใครถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมากดสไลด์ผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอกราบขอบพระคุณนะผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับขอบคุณครับ พุทธังมังตาสังฆมังตาเปรียงโอ้ยจบไปกับ NA1 สวยๆว่ะเดี๋ยว NA2 ผมทำให้นะครับกดติดตามกันเยอะๆกระทืบกระทืบกระทืบบอกให้กระทืบไงพูดไม่รู้เรื่องไงพุทธังมังตาสังฆมังตากระทืบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe